เอาผ่าก็ล่วงมาแล้ว เอาผ่าเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุโอ้โห เกิดอุบัติเหตุ one two one two เออมาเลยเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว มันหลุดเลยโอ้โห
บินเกิดอุบัติเหตุพังเลย
เหตุอีกแล้วครับ เอามานอนตรงนี้ได้ไหมเด็กๆนอนตรงนี้ได้ไหม เหตุอีกแล้ว ว้า พังเลย เพื่อนดูเครื่องบินพัง หมุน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  ครับ เด็กๆ บึ้นโอ้โหสไลเดอร์เลยสไลเดอร์เลย โอเค พาเล่นไหนต่อครับ
แค่แล้ว
ฮะ
ลูกบอล
อ๋อได้ลูกโป่งแล้วเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยเตะลูกโป่งอันนี้ของเพื่อนของเพื่อนห้ามแย่งของเพื่อนนะครับ อุ้ย วืนแตกเลยครับ อ้าวมาเลยครับเครื่องบิน one two three โอ้โหเครื่องบินล่วงไปแล้ว เอาผ่าก็ล่วงมาแล้ว สไลเดอร์ลงมาเลย อ้าวเพื่อนๆดูเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุกันอีกแล้วครับ น้องภูผาไหนดูซิ ได้แล้วครับ น้องภูผาเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุโอ้โห เกิดอุบัติเหตุ ไปเลยไปซิ่งแข่ง เด็กๆ นี้เราอยู่กันที่สวนสนุกที่โรบินสันนะครับ น้องผาก็จะเล่นมาเลย one two one two one two อืนเรียบร้อย ไปแล้วครับอืน เด็กคนนี้ก็ตามเครื่องบินลงมาเลยเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว โอ้โห
เกิดอุบัติเหตุ
จริงๆด้วยนะใช่ไหม มันหลุดตรงไหนตรงไหนมันหลุดอ่ะ
ตรงนี้มันหลุดเลย
มันหลุดเลยโอ้โห
เครื่องบินเกิดอุบัติเหตุพังเลย
โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเร็วเร็วเร็ว เร็วผู้พาหยิบเร็ว
เฮ้ย
ผู้พาหยิบเครื่องบินก่อน อันนี้ของผู้พาอีกอันนึงนี่ อยู่นี่ เร็วเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว เร็วมาเลย โอเคเก่งมากไปเลยไปซิ่งกัน ไหนดู one two three โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับล่วงตามลงมาแล้วครับ
ไม่เกิดประเหตุ
อ่าเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วครับ อ่ามานอนตรงนี้ได้ไหมเด็กๆนอนตรงนี้ได้ไหม
เพราะฉันไป ยอมเอาใหม่ก่อน
ไปเล่นกันไปต่อตรงเก้าอี้สีแดงอะไหมนู่นตรงนู้นอะไหม ไปต่อตรงนู้นกันไหม ครับ น้องภูผากำลังจะลงมาแล้ว อ้าวลงมาอีกแล้วครับเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว ว้านมาลงมาแล้วครับ
อ้าวเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุได้ยังไงอ่ะ
อ้าวเครื่องบินพังเลย
พังเลย
พังพังพัง
เพื่อนๆดูเครื่องบินพังเลยห้ามแย่งครับห้ามแย่งเลย โอเค ไปเลย เครื่องบินซิ่งแรงเลย one two three มาเลยเด็กๆ
เครื่องบิน มันมีเครื่องบินเหลือง มันจะโจมตีเราอ่ะ
โจมตีไหม
เดินขึ้นบันได
no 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 ไม่ปล่อยเดี๋ยวโดนเพื่อน no
The mouse takes the cheese. The mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone. The cheese stands
ไปเลย
Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอ่าเพื่อนหลบแล้วไปเลย one two three go เอ้าเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว โอ้โหเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว
จะได้แล้ว
อย่าโดนเพื่อนนะ มาเลยเด็กๆพาไปเล่นอันอื่นกัน
ไปเล่นเลย
ไปไปเล่นอันอื่นกันเร็ว
คนตาบอด ตัดใจเลย
ไปเร็วไปดูกันพอไปแล้ว bye bye อ่ะงั้นเร็วเล่นกัน อ่ะเด็กๆขึ้นไปเลยสไลเดอร์แข่งกันเลย no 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 ขึ้นให้สุดเลย ขึ้นโอ้โหแข็งแรงจริงๆเลยแข็งแรงมากเลย one two three มาเลยมาแล้ว no ห้ามแย่งห้ามแย่งของเพื่อนนะครับ เร็วเก็บเร็วมาแล้วเพื่อนเก็บแล้ว โอ้โห อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าวเก่งจังเลย อ่าก็จะเล่นสไลเดอร์กับเครื่องบินอีกแล้วนะครับ ภูผาไปเล่นบนกลมๆนี่ไหมตรงนี้ไหม นี่หมุนหมุนเอาไหม ไปกลมๆหมุนหมุนกันเลย เครื่องบินมันก็จะหมุนได้ใช่ไหมครับอ่าภูผาหมุนฝั่งนี้ อ้าวเด็กภูผากำลังหมุนกันแล้วจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้เครื่องบินหมุนไปแล้ว เครื่องบินหมุนไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วหมุนเลย หมุนเลย หมุนเลยภูผาหมุนเลย หมุนเลย <laughs> ถ้าชื่อเอาหมุนเลยเด็กๆไป ไหนต่อ อืมเรียบร้อยเครื่องบินพังไปแล้วครับ อ่าต่อซ่อมเครื่องบินเลย เครื่องบินเลยครับ อ่าหมุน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  หมุนหมุนหมุน โอ้โหเครื่องบินร่วงเลย เครื่องบินร่วงเลย ไปเลยหมุนเลย หมุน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  อ้าวเครื่องบินร่วงไปแล้วเพื่อนมาแล้วปิ้วเครื่องบินมาแล้ว อ้าวร่วงอีกแล้ว อ่าก็กำลังประกอบเครื่องบินอยู่นะครับ ไปเลยเครื่องบินให้น้องลงก่อนภูผาให้น้องลงก่อนนะ น้องสไลเดอร์ไปแล้วภูผาขึ้นเลย ขึ้นเลยครับ ต้องรอรับเครื่องบินไหมให้พ่อรอรับไหม พ่อรอรับเครื่องบินไหมครับ มาเลยเครื่องบินล่นมาแล้ว เรียบร้อย มาแล้วครับ เด็กๆวื้นโอ้โหสไลเดอร์เลย ปะอุ้ย หงายท้องเลย ปะภูผาเล่นไหนต่อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเครื่องบินพังเลย เครื่องบินพังเลยเร็วมาอยู่ตรงนี้เร็วพี่ๆจะสไลเดอร์ลงมาแล้วครับเร็วหนีเร็ว เก็บมาเก็บเก็บพี่ๆสไลเดอร์แล้ว อ่าพี่สไลเดอร์เลย
Asher moo moo moo,
โอเค
my
หาเล่นไหนต่อครับ โอ้ ไปดูลูกโป่งไหมขึ้นไปดูลูกโป่งให้พ่อหน่อย ลูกโป่งอยู่ข้างบนน่ะ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
ฮะ อ๋อ ได้ยินเหรอ อ่าได้ยินเหรอ
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my
ฮะ อ๋อ ได้ลูกโป่งแล้ว เอาเข้าไปเลย เข้าไปเลยเตะลูกโป่งเลย เข้าไปเลยเตะลูกโป่งเลย เตะเลย เข้าไปเลย เตะเยอะ เยอะ เยอะเลย เข้าไปเตะลูกโป่ง
Lost my partner, what'll I do?
อ่าหมุนเลย หมุนแข่งกันเลยภูผาหมุนแข่งกับเพื่อนเลย
Skip to my loo, my darling.
ภูผาหมุนใหญ่เลยนะครับ ไปแล้ว เอาละครับ สไลเดอร์ลงมาเลย สไลเดอร์เครื่องบินลงมาเลย สไลเดอร์เครื่องบินลงมาเลยครับ เด็กๆสไลเดอร์โอเค ไปสไลเดอร์ลงมาเลย
Skip to my loo, my darling.
ไหนตรงไหนไม่เห็นสไลเดอร์เลย อันนี้ของเพื่อนของเพื่อนห้ามแย่งของเพื่อนนะครับ อุ้ย อุ้ยปลาภูผาขึ้นข้างบนสไลเดอร์มาเลย
แตกเลย
ใช่แล้ว no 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 เดี๋ยวโดนเพื่อน เดี๋ยวโดนเพื่อน นี่เล่นตรงนู้นเล่นตรงนู้นได้ตรงนี้ไม่เอา ลื่นแตกเลยครับ เครื่องบินพังเลย อ่าเพื่อนเพื่อนหยิบมาให้ เพื่อนเพื่อนประกอบให้แล้ว ภูผาก็ประกอบใหญ่เลยนะครับ ภูผา bye bye เพื่อนๆมาก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ bye bye เร็ว bye bye เจอครับ